อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้พามา ชมรถนะครับสี่ประตู สี่ประตูนะครับ นี่ครับผม โอ้โห สวยๆนะครับนี่ อีซูซุดีแม็กนะครับ ไฮแลนเดอร์ สี่ประตูครับตัวนี้ เครื่อง สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับ คันนี้ก็ อยู่ที่สามแสนนะครับสามแสนอ่า สามแสนสามหมื่นเก้าพันครับ เกือบลืมครับ ลงกับคันโน้น สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ คันนี้เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับดูโดยรอบ ดูโดยรอบนี้ครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ เบาะก็หุ้มใหม่นะครับนี่ หุ้มใหม่แต่งใหม่นะครับ ดูเอาครับผมรีวิวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ดูเอาเองเลยครับ ถ้าสมราคาก็ติดต่อมาได้นะครับรีวิวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็มีเครื่องเสียงนะครับ ชุดใหญ่เลยเนี่ย โทรมาคุยกันได้นะครับ โทรมาคุยกันได้ครับ ดูครับ หุ้มหนังใหม่เลยนะครับ มีไฟธงไฟเทคนะครับ เบาะซิ่งนี่นะครับเนี่ย อืม นี่ครับภาษีหกเจ็ดนะครับสิบสองกรกฎาคมนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ เครื่อง สี่ เจ เค นะครับคันนี้ สี่สูบนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับผมรีวิวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับถ้าสมราคาก็สกิดมาได้นะครับ สมราคาก็สกิดมาได้นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูทั้งหมดนะครับ เอ่อคันนี้จะแปลงเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับนี่ แปลงเป็นปุ่มสตาร์ทแล้ว นี่มี ชุดเครื่องเสียง เดี๋ยวดูไมค์นะครับดูไมค์ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ไมค์ ก็รถนี้ก็จะปีห้าห้านะครับปีห้าห้านะครับ ก็ช่วงล่างก็ถือว่า ยังสวยอยู่นะครับมียางอะไหล่พร้อม ให้ดูหมด ครับนี่ ดูด้านล่างครับ โอเคครับ ช่วงล่างอ่ะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงครับ โอ้นี่ ฝากระโปรงกระเต็งครับนี่ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยนะครับ ดูครับ มีโชคด้วย รีวิวไม่ค่อยเป็นนะครับ เครื่องเห็น เสียบอกว่าเดิมๆครับเครื่องเดิมๆ ไม่มีไอนะครับ เครื่องนิ่มมากนะ รถปีห้าห้านะครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวให้ดูโดยรอบว่ามีรงมีรอยหรือเปล่า ดูเอานะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีตำหนินะครับ มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ มีตรงนี้หน่อยนึงนะครับ หน่อยนึงนะครับ นี่หน่อยนึงนะครับ นิดเดียว ถือว่าโอ้โหสมราคานะครับท่านผู้ชมครับ สมราคามากๆเลย คันนี้ โอ้ตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ด้วย นิดหน่อยครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับติดต่อมาเลยวีระดั้มแต่งนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับ เครื่องเสียงเต็มนะครับ คุ้มครับเครื่องเสียงก็คุ้มแล้ว โอ้ จบไฟฟ้าปกติครับ อ่ะ ท่านใดสนใจก็ โทรมาได้นะครับฝากติดตามผลงานด้วยครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วีระดั้มแต่งบุรีรัมย์ ฝากด้วยนะครับสนใจโทรมาได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ